ดุมล้อ gen ใหม่ล่าสุดจาก DT Swiss DT Swiss DEG ติดตามชมครับ DT Swiss ได้อัปเดต อัปเกรดดุม ใหม่นะครับ ให้ชื่อว่า DEG ซึ่ง คราวที่แล้วผมเคยทำคลิป สี่ห้า ปีแล้วเพิ่งกลับไปดูว่าเฮ้ยนานยังวะตัวเก่า ตัวเก่า อี เอ็กซ์ พี โอ้ห้าปีแล้วเนี่ยห้าปีแล้วก็เป็นระบบ Ratchet เหมือนเดิม แล้วก็แต่ว่ามีการปรับ คลิกมากขึ้น มีการขยาย เฟือง Ratchet ให้ใหญ่ขึ้นนะครับ จะไปดูรายละเอียดกันนะครับ ว้าว ว้าว นี่ครับ ตามรูปเลยก็คือขยายทุกอย่างใหญ่ขึ้น แล้วก็ พอขยายขึ้นคลิกก็น่าจะมากขึ้น เดี๋ยวขอดูตัวเลขหน่อยว่าเป็นกี่คลิกของเก่ามันมากสุดแถว เจ็ดสิบคลิก เที่ยวนี้ได้ข่าวว่าห้าอ่าเก้าสิบกว่าคลิก ครับ อ๋อกลับไปใช้ คือเที่ยวนี้เหมือนเหมือนเขาพยายามจะย้อนทีละ step อะเหมือนกำลังกลับไปใช้ระบบเหมือน Ratchet ตัวแรกที่ เฟืองขบกันนะถอดได้ทั้งทั้งคู่เลย แล้วมีสปริงดันสองข้าง แล้วก็นี่ฮะให้ดูเดี๋ยวย้อนหน่อยย้อนย้อนย้อน Ratchet ตัวแรกก็ก็คือ ตัวนี้ สามารถทั้งทั้งก้อนเนี่ยสามารถถอดได้ทั้งคู่ แล้วมีสปริงดัน สองฝั่ง ขอดูหน่อยว่ามี อีกทีขอย้อนนะมันมีไหม อืมโอเคโอเคนี่นี่เห็นไหมครับ มีสปริงสองฝั่งจริงด้วยก็คือสปริงตัวนอก เฟืองตัวแรกเฟืองตัวที่สองแล้วก็นี้ตัวตัวขบกันตัวตรงนี้นะครับ แล้วก็ โครงสร้างคล้ายตัวแรกแต่แต่ใหญ่กว่า อืมเห็นไหมครับมีสปริงตัวใน ถอดได้ชุดนี้ชุดปีกดุมใหญ่ขึ้น เพื่อใส่ เพื่อใส่เฟือง ratchet ใหญ่ขึ้น เฟือง ratchet ก็จะครอบ ครอบดุมไปเลยโอเคโอเค ต่อ โอเค อืม คือขอย้อนไประบบอ่า อี เอ็กซ์ พี นะ อี เอ็กซ์ พี ก็คือเขาจะใช้ เฟืองขยับฝั่งเดียวตัวเฟืองเฟืองขบครับ แต่ให้ฝั่งหนึ่งติดกับ ติดกับตัวดุมไปเลย แล้วสปริงดันฝั่งเดียวก็คือทำให้มีผลทำให้เบาขึ้นแต่เที่ยวนี้กลับไปเหมือนกับ อ่า ดี ที ตัวแรก ดี ที ตัวแรกคือให้เฟือง ratchet ขยับสองข้าง รูปนี้เป็นเขี้ยว ซึ่งตัวเดิมเนี่ยมันมีข้อจำกัดครับ เพราะว่าจากเดิมเดิมเดิมโรงงานอาจจะมาให้มา สามสิบ กว่าเขี้ยว อันนี้ก็จะเป็นอาจจะ เท่าตัวอาจจะ ห้าหกสิบ เขี้ยว ซึ่งมันถี่กว่านี้ ถี่กว่านี้มันก็เขี้ยวมันก็จะถี่ ซึ่งผมมองว่ามันอาจจะไม่ค่อยแข็งแรง มันอาจจะรูดง่ายอะไรเงี้ยครับ แต่พอ ขยาย โอ้โห ขยายมันได้สองแรงบวกเลย เดี๋ยวผมไปเปิดดุม เขี้ยวมันเยอะขึ้น คลิกถี่ขึ้น แล้วก็ มันได้โดยอ้อม รูปนี้ชัด นะนอกจากจะ คลิกถี่ขึ้นในรูปเมื่อกี้ครับ แล้วก็ปีกดุมใหญ่ขึ้น นะอย่างแรกคือได้ความ stiff เวลาขึ้นซี่นะครับ stiff เพิ่ม แรงดึงของซี่ไม่ได้ต่างกันมากระหว่างซี่ซ้ายซี่ขวา อ่าโหได้หลายดอกเลย แล้วก็ การรับแรงมันก็เป็นการแบ่งแรงกัน จากเดิม ratchet มันเล็ก มันแล้วมันต้องขับล้อทั้งล้อ แต่ละเขี้ยวของมันอ่ะก็จะรับแรงอยู่ค่าหนึ่งนะครับ สมมุติอยู่ค่าหนึ่งยกตัวอย่าง แต่พอมาเขี้ยวไอ้เฟือง ratchet ใหญ่ขึ้นเนี่ย แต่ละเขี้ยวมันก็รับแรงลดลง แถมยังได้เขี้ยวคลิกที่เพิ่มขึ้นด้วย ระยะบันไดก็จะแบบแทบนิดเดียวมาเลย น้ำหนักผมว่า อาจจะหนักเท่าระบบ อี เอ็กซ์ พี แต่มันดีโดยรวมมันดีกว่า เดี๋ยวขอดูไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เทียบน่าเทียบกับ อี เอ็กซ์ พี อ่านี่ให้ดูตัวเลข โอ้โห อันเดิมเฟือง ratchet เดิมมัน ยี่สิบเจ็ดจุดห้า กลายเป็น สามสิบสองจุดห้า โอ้โห เฟืองมันถี่เลย โอ้โห น่าใช้เนี่ย ผมนี่คนบ้า ของด้วย น่าใช้ น่าใช้ แต่ราคามันตอนนี้เพิ่งออกน่าจะ ทะลุโลก อันนี้ อี เอ็กซ์ พี เออ เอา อี เอ็กซ์ พี มาให้ดูนะครับ คือตัวเจนล่าสุดเจนที่แล้ว นี่เห็นไหม อี เอ็กซ์ พี ขอย้อนหน่อย นี่เห็นไหมครับ จึ๊ด นี่เลยครับ อี เอ็กซ์ พี มันจะ ตัวนี้มันจะล็อกติดกับตัว คือใส่ติดกับตัวตัวตัวดุมเลย แล้วก็ตัวเคลื่อนไหวมีฝั่งเดียว แล้วก็ใช้สปริงดันฝั่งเดียว มันก็จะเบากว่าตัว ratchet ธรรมดา เพราะ ratchet ธรรมดามันใช้สปริงสองข้าง แค่หักน้ำหนักสปริงออก หักอุปกรณ์ ตัวขบอะไรออก มันก็อาจจะเบากว่าเล็กน้อยอ่ะแต่ก็ถือว่าเบากว่า ถือว่าเป็นงานพัฒนานะครับ แต่เที่ยวนี้ เที่ยวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งว่าน้ำหนักมันเท่าไหร่ ขอดูอันนี้เป็น ratchet เดิมเอามาให้ดูเพื่อเปรียบเทียบกัน อันนี้เป็น ratchet อี เอ็กซ์ พี นะครับ เพื่อเปรียบเทียบกัน เนี่ยนี่นี่นี่ อันนี้เป็น อี เอ็กซ์ พี เป็นเจนที่แล้ว เห็นไหมครับ ตัวเขี้ยวเนี่ย มันเป็นเกลียวขันล็อกติดกับ ตัวดุมเลย ครอบลูกปืนไปเลย อืม ซึ่งมันก็จะลดอุปกรณ์ เพราะว่าธรรมดาถ้าเป็นตัว ตัว Ratchet ตัวแรกเนี่ยเดี๋ยวผมขอหารูปก่อนครับว่ามีไหม เอาเป็นว่าอธิบายให้ฟังนะก็คือ Ratchet ตัวแรกเนี่ย มันเฟืองตัวเนี้ยมีสปริงดันวิ่งออกมาด้วย อันนี้ก็เป็นสปริงดันวิ่งออกไปสองฝั่ง มันก็จะหนักกว่า แต่ตอนนี้ในเฟืองจีนนี่คือ เราคือ Ratchet ตัวแรกมันหมดมันหมดสิทธิบัตรแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเฟืองเฟืองดุมดุมจีนเนี่ยเพียบ เราก็เวลาซื้อเขี้ยวคลิกแต่งก็ซื้อของจีนมาใช้กันนะส่วนใหญ่ที่ผมเห็นนะ แต่ผมเป็นคนไม่ซีเรียสเรื่องอัพคลิกเพราะไม่ได้คนขาแรงมากก็เลยไม่ได้อัพ นี่เลยครับได้รูปมาแล้วเทียบตั้งแต่ ความเป็นมาเป็นไปของดุม ดี ที เลยก่อนอื่นคุยเรื่องน้ำหนักก่อนน้ำหนัก เบื้องต้นเคลมมา เคลมมาประมาณผมอ่านเจอแล้วผมหารูปไม่ได้ ตัว DEG เนี่ยจะหนัก กว่าตัว อี เอ็กซ์ พี ประมาณ สี่สิบ กรัมนะครับที่ดุมหลัง ในดุม สองสี่ศูนย์ นะ จากเดิม E อี เอ็กซ์ พี สองสี่ศูนย์ หนักประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ กรัม ส่วน DEG หนักเป็น สามร้อยสิบ กรัมโดยประมาณ ก็คือประมาณ สี่สิบ กรัม แต่มันเจ๋งกว่าเยอะดูทนกว่าเยอะ อันนี้มาดูมาดูเลยคร่าวๆหน่อยนะพูดเรื่อง ดี ที แล้วก็คือรวบเป็นความรู้รวมๆนะครับ เป็นยำๆแล้วกันผมไม่ได้เรียบเรียงนะฮะอันนี้ก็คือ เห็นอ่านออกมาอ่านข่าวก็เอามาอัพกันเลย เบื้องต้น Ratchet เดิมคลาสสิกนี่เลยครับ อันกลาง เนี่ยฮะจากที่ผมบอกเมื่อกี้ครับ มันจะเป็น ชุดนี้มันจะเป็นชุด เกลียว เสื้อนอก เกลียวตัวนอกเพื่อใส่เข้ากับตัวดุมนะครับ แล้วก็มีสปริงดัน แล้วก็มีเฟือง Ratchet สองตัวขบกัน แล้วก็มีสปริงดันอีกฝั่งหนึ่ง นี่เป็นโม่นะครับ แล้วก็พอมาเป็น อี เอ็กซ์ พี อี เอ็กซ์ พี ก็ ฝั่งนี้เลยทั้งสองอัน ก็มี ดูเป็นระบบเป็นหลักอันนี้แบบสเปคสำหรับ e-bike อะไรก็เราก็ไม่ว่ากันนะครับ พอเป็น อี เอ็กซ์ พี เนี่ย เขารวม เฟืองกับ กับตัว ที่ตัวเสื้อเสื้อเฟืองที่ต้องขันติดกับดุมครับ เป็นชิ้นเดียวกัน ก็คือรวมตัวนี้ ตัวนี้ อันนี้ ซีกนี้ กลายเป็นตัวเดียวเลย น้ำหนักเลยเบาขึ้น แล้วก็ใช้ ดันฝั่งเดียว พอมาเป็น DEG DEG ก็ กลับมาเหมือน ratchet เดิม ก็คือ จะมีเสื้อเฟืองตัวหนึ่งมีสปริง และมีเฟืองคู่กัน เฟืองขบแล้วก็สปริงดันด้านนอก แต่เที่ยวนี้ก็คือใช้เฟือง ใหญ่ขึ้น แข็งแรงขึ้น คลิกซอยได้ถี่ขึ้น เก้าสิบ คลิก จากเดิมสูงสุดแถวห้าสิบ หกสิบ คลิกครับ ไม่เกินนี้ อันนี้เป็น เก้าสิบ ก็คือ เก้าสิบ คลิกเนี่ย รอบขาเรา สามร้อยหกสิบ เก้า สองสิบเก้า สาม เก้า สี่ สี่ สี่องศา อืม คือนิดเดียว สี่องศานี่ บันไดไป ไปนิดเดียวล็อกเลย แล้วก็อย่างที่บอกครับ โดยอ้อมมันคือ รับแรงดีขึ้น เพราะว่ามันใหญ่ขึ้น มันแบ่งกันรับแรง ในวัสดุเดียวกัน มันทำให้ ชุดโม่แข็งแรงขึ้น รูดยากขึ้น สึกหรอยากขึ้น แต่ผมเดาอันนี้ก็คือจบแค่นี้ผมเดาครับ เจนต่อไปก็ไม่ต้องคิดมาก เจนต่อไปมันก็จะเป็น DEG ที่จะต้องเหมือน อี เอ็กซ์ พี แน่นอน ก็คือจะรวม ผมเชื่อว่าอันนี้ยังไม่มีนะครับ อีก สี่ห้า ปีค่อยว่ากัน อัดคลิปไปก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาดูกัน ผมเชื่อว่าอนาคตมันก็จะรวมชุดนี้ เป็นชิ้นเดียวกันแบบนี้ แล้วก็ ใส่มา เป็น DEG เจนใหม่ ซึ่ง เบาลงกว่าเดิม อันนี้ก็แค่เดานะครับ นี่ก็เอาปัจจุบันไปก่อนครับประมาณนี้ วันนี้ก็ประมาณนี้เป็นข่าวกึ่งเทคนิคนะครับ เพราะว่า เวลาทำแล้วเนี่ยอดไม่ได้วันนี้เราพูดถึงอะไรที่เปิดใหม่เราก็ต้อง มีที่มาที่ไปให้ให้เพื่อนๆที่มาดูเป็นคลิปแรกได้รู้ว่า เป็นมาเป็นยังไงบางทีเราอ้างถึงแล้วเราก็ต้องหาข้อมูลย้อนอีกบางทีมันลืมแล้วอ่ะก็เลย บางทีช้า แต่จริงคนดูคลิปไม่ช้าหรอกครับเพราะว่า ตอนผม อ่านเจอผมก็อัพอัพอ่าอัดคลิปเลยแต่ว่ามันช้าตรงขั้นตอนการหาข้อมูลตัดต่อครับ แล้วก็ไม่ได้เรียบเรียงก็อัดเลยอัดออกเลยถือว่า ดูเรื่องเป็นใช้ได้วันนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ